สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้สโมสรเมืองทองของเราไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับเพราะว่าโปรแกรมเดิมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกยกมาแข่งขันกันก่อนหน้านี้แล้วนะฮะสัปดาห์นี้ก็จะไม่มีเกมการแข่งขันนะครับก็พักไปประมาณสัก1สัปดาห์ด้วยกันนะฮะเราเลยจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศการ shooting ของเหล่าขุนพลกิเลนผยองที่เข้ามาในเลกที่2กันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเฟรมน้องเบสน้องบรูไนนะฮะหรือว่าน้องเกมทรงวุฒินะครับพี่โจอาติคุณแล้วก็เยสเปอร์กับพี่เบิ้มนะฮะ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
เนี่ยฮะชุดแข่งทีมเยือนสีชมพูโอ้ใส่แล้วดูมีออร่านะครับ <laughs> แต่แฟนคลับกิเลนผยองบอกว่าเป็นไปได้นะฮะซื้อใส่เชียร์น่าจะดีนะครับแต่นักเตะกิเลนผยองอย่าใช้สีชมพูไปแข่งนะฮะ <laughs> แม่ก็แค่ใส่สีชมพูแล้วยังไม่เคยชนะก็เท่านั้นเองแหละครับ
I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish Shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
นี่ฮะสีชมพูก็ดูใส่แล้วก็ไบรท์นะฮะก็น่าจะเหมาะกับสาวๆแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับพอใส่แล้วก็จะดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเป็นเงาตามตัวเลยละครับเดี๋ยวมารอดูนะฮะว่าหลังจากนี้อีก3นัดที่เราจะต้องไปเยือนนะสโมสรเมืองทองจะใส่สีชมพูหรือเปล่านะครับยังเหลือออกไปเยือนทีมสุพรรณบุรี FC ทีมนครราชสีมามาสด้า FC แล้วก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะก็ลุ้นว่าสีเสื้ออย่าไปชนกันก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องใส่เสื้อสีชมพู <laughs> นี่แหละครับคือภาพบรรยากาศ behind the scene การถ่าย shooting ของเราขุนพลกิเลนผยองที่ก้าวเข้ามาในเลกที่ 2 นะครับจริงๆถ่ายไปนานแล้วล่ะครับแต่แอดก็ดึงรอไว้จังหวะที่ทีมไม่มีโปรแกรมการฝึกซ้อมการ training หรือการแข่งขันแบบนี้แหละครับจะเอาคอนเทนต์แบบนี้มาให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันครับ
Filled with acid, am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a